ดูให้เขาไหม ไปเปล่า ไปได้อยู่ เลี้ยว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 ถูแล้วถูแล้ว โอ้โหโคตรแม่น โอ้โห ไปได้ไงวะ โอ้โห ทั้งสุดยอด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu วันนี้เป็นวันอังคารที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 วันอังคารนี้ รถติดมาก ก็หลังจากที่มันแบบวันหยุดยาววันแม่แห่งชาติอะไรประมาณนั้นนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาทำงานกัน ตามปกติแหละ ป่ะผมก็ไปทำงานเช่นกัน ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นว่าผมได้กลับมาบันทึกวิดีโอแบบ 60 fps แล้วนะ จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่มีใครข้ามนะโอเค เมื่อช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาผมบันทึกแบบ 50 fps มาตลอดนะแล้วก็ ไม่รู้ทำไมช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย จะได้จับภาพ จากวิดีโอที่ผม ได้บันทึกมาบ่อยๆนะ ซึ่งถ้า FPS เยอะเนี่ยมันก็จะสามารถบันทึกภาพ ได้ ลื่นไหลนะครับในเมื่อลื่นไหลแล้วภาพมันก็จะ มีอัตราเฟรมต่อวินาทีที่สูงขึ้นแบบช็อตต่อช็อตอย่างเงี้ย ยิ่ง FPS น้อยนะครับวิดีโอก็จะเบลอๆหน่อย ในช่วงเวลาที่เท่ากันนะ พอวิดีโอเบลอปุ๊บเราจะจับภาพเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ motion blur อะเบลอๆนะครับเบลอๆแต่ถ้าเกิดว่าเป็น FPS สูงๆอาการเบลอมันก็จะน้อยลง ซึ่ง50กับ60มันก็ห่างกันตั้ง10เลยนะ1 ใน 6อ่ะ ห่างกันนะ ซึ่งมันก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ เผื่อได้จับภาพวิดีโอมากขึ้นนะครับ จับภาพจากวิดีโอ ต้องพูดอย่างนี้ถึงจะถูกเนาะ นี่ผมบันทึกวิดีโอหรือยังอ่ะบันทึกแล้ว ช่วงนี้ผมก็เป็นบ้าดูวิดีโอเกี่ยวกับการดริฟต์รถนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่รู้จักผมดีก็จะรู้ว่าผมเนี่ยชื่นชอบรถยนต์ มากกว่ารถมอเตอร์ไซค์ด้วยซ้ำนะ ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะรถที่ชื่นชอบ ที่สุดเลยในดวงใจเนี่ย แน่นอนครับมันคือ Mitsubishi Lancer Evolution แต่ถ้าชอบที่สุดก็คงจะเป็น 9 Evo 9 แล้วก็ Evo 10 นะ แต่เอาจริงๆนะผมก็ชื่นชอบ Evo ทุกคันนั่นแหละ ขอคันใดคันหนึ่งก็ได้นะขอเพียงได้ครอบครอง <laughs> ถามว่าทำไมนะเหรอ ต้องย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่สมัยพ่อผมยังมีชีวิตอยู่ พ่อผมเป็นคนที่ชื่นชอบการ ดูเกี่ยวกับ การแข่งแรลลี่มาก ใครรู้จักการแข่งแรลลี่ไหม ก็แข่งรถแรลลี่นี่แหละ เอ้ยก็แข่งรถยนต์นี่แหละที่ว่า วิ่งทางฝุ่น ในป่า ที่ว่าวิ่งเอาเวลาแล้วก็จะมีคนนั่งข้างๆไปด้วยคอยบอกแผนที่ navigator นะนั่นแหละ ผมก็เลยติดมากับพ่อนะครับ เดี๋ยวดูโค้งแป๊บหนึ่ง อย่าเผลอเปิดคันเร่งตอนเข้าโค้ง <laughs> แบบว่าเกินไปเนี่ย จริงอยู่มี traction control นะ แต่เราก็ล้มได้ถ้ามันจะล้มนะ ในเมื่อผมเสพติดแรลลี่มากับพ่อแล้วเนี่ย รถที่เห็น แล้วรู้สึกว่ามันโดนใจที่สุดเลยนะในการแข่งเราเห็นคันนี้แล้วเราต้องเชียร์ มันคือ Mitsubishi Lancer Evolution นะ ซึ่งตอนนั้นผมยังเด็กมากเลย ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นEvo อะไรนะ แต่พอถามพ่อพ่อบอกว่ามันคือ Mitsubishi Lancer Evolution พ่อพูดแค่นั้นครับ แต่ยุคนั้นก็น่าจะเป็นยุคของ Evo 3 Evo 3 Evo 4 นะในยุคนั้นเลย ก็คงจะเป็นประมาณนั้นนะ ไม่4ก็5นะ แต่ไม่รู้สินะครับ เขาอาจจะเป็น Evo อะไรก็ได้มาแข่งขัน รถเยอะ รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะผมตั้งสมาธิอยู่ แท็กซี่เขาจะเข้าซ้ายแล้วขอไปด้วยนะ นั่นแหละครับแต่ที่แน่ๆนะผมชื่นชอบรถมิซูบิชิตั้งแต่นั้นมาเลย พี่ไม่ดูกระจกเลยใช่ไหม คิดจะออกก็ออกไปเลยไม่ใช่รถแท็กซี่นะแต่มอไซค์นี่แหละ เหมือนจะเหวี่ยงออกไปนะเมื่อกี้ แต่ว่าแท็กซี่เขาเปิดไฟเลี้ยวมาตั้งแต่ปีมาโวแล้วมั้งผมก็เห็นเฉือนๆตานะ เราจะไปอย่างไรดีขอไปนะพี่ชายขอไปนะ ขอไปนะ ก้มดูให้หมดครับไม่ไว้ใจ ขอไปได้ไหมพี่เบนซ์เอ้ยพี่เบนซ์ให้วะ GG ครับผม เรียบร้อยนะ รอได้ก็รอนะครับ อันนี้มัน กรมทรัพยากร อะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะไปดีไหม เดี๋ยวแท็กซี่เขาก็เลื่อนนะรถมันเลื่อนแล้วระวังระวัง ฉันจอดรอนี่แหละก็ไม่ได้ร้อนอะไร ก็ได้ อีโวมานี่อยู่ในดวงใจ ไปดีไหม เดี๋ยวคิดก่อน ถ้าเราไป ก็ได้ปะ กำลังคิดอยู่นะเมื่อกี้คิดเยอะเหลือเกินนะแค่ก็แค่ขับแล้วออกไปแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ <laughs> แต่บางทีผมก็ลีลานะ นี่แหละลีลาไปเรื่อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเรื่องของ EVO โอ้โหพระสงฆ์ ตรงนี้มันลำบากยากเข็นแล้ว คิดว่าไงอะ ตรงนี้อย่างน้อยก็มีที่จอดล่มๆนะ พับกระจกไปได้นะครับถ้าจะไปอ่ะ สงสัยต้องทำจริงแล้วมั้ง Let's go สงสัยต้องทำจริงครับ ใครว่าบิ๊กไบค์มาไม่ได้ ถ้าฉันพับกระจกเราก็ไม่ต่างจากเวฟหรอก เงียบ เรียบร้อยว่ะติดเงียบ ดูให้เขาไหม ไปเปล่า ไปได้อยู่ เลี้ยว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 ถูกแล้วถูกแล้ว โอ้โหโคตรแม่น โอ้โห ไปได้ไงวะ โอ้โห ทั้งสุดยอด ไปได้ไงวะนะ โหมันสุดยอดว่ะ <laughs> อึ้งในฝีมือเว้ย อ่ะรถเป็นไรอ่ะ โอ้ เลี้ยวใช่ไหมเอามา เอายังไงล่ะทีนี้ EVO ลืมไปแล้ว มัวแต่ตื่นเต้นกับ การเลี้ยวขั้นสุดยอด เมื่อกี้ถูขอบยางนะแต่ว่า ไม่ได้โดนแม็กเลยนะแม่นมาก ฝีมือจริงๆว่ะ แต่ก็เอาเถอะ ลืมไปแล้วเรื่อง EVO เนี่ย <laughs> ก็เอาเป็นว่าพอเราได้ดูวิดีโอเนี่ยใช่ไหมโตขึ้นมาหน่อยมันก็จะมีเรื่องของเกมเข้ามา เกมก็อะไรอ่ะ จะบอกว่าเป็นพวกแฟมิคอมมันก็ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันไม่ได้เห็นเป็นรูปร่างรถแบบ เด่นชัดนะ อย่างเช่นว่าเห็นเป็น ซีวิกอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้เห็นเป็นอย่างนั้นนะ มันเป็นแค่รูปร่างพอให้รู้ว่าเป็นรถ แต่พอเป็น PlayStation เนี่ยกราฟิกมันก็เหนือล้ำขึ้นมาหน่อย เรามองเห็นเราก็ดูออกเลยว่าไอ้นี่คือ Lancer ไอ้นี่คือ Subaru ไอ้นี่คือ Supra ไอ้นี่คือ Skyline GTR อะไรแบบนั้นนะ ใจเย็นใจเย็น โอเคติดนะครับ รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็พับกระจก ตึกแถวนี้เก่ามากเลย นั่นแหละพอเล่นเกมแล้วผมก็จะเน้นไปทางมิซูนะฮะ มิซู อะไรก็ได้ที่เป็นมิซูบิชิ ชอบมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนมันคือEVO นะครับจำได้แค่รูปทรงอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหา EVO ไม่เจอผมก็จะเลือกอะไรก็ตามที่เป็นมิซูบิชิ แล้วก็เล่นเกมมาแล้วก็ติดใจนะแต่ถามว่าได้ลองอันอื่นไหมเหรอ รถยี่ห้ออื่น ก็ลองนะครับแต่ว่าเอาจริงๆนะ ตอนแรกอ่ะชอบเพราะใจรักนะครับ EVO เนี่ย ใช้ไปใช้มาอันนี้คือในเกมนะในเกมนะไม่ใช่ชีวิตจริง แล้วก็ติดใจในสมรรถนะรู้สึกว่ารถคันนี้มันเข้ากับเรา รู้สึกได้เลยว่าเอ้ยมัน โอเคคันอื่นมันคุมง่ายกว่าก็จริงนะบางแบบว่า คือมันก็แล้วแต่คันนะ แต่ผมรู้สึกว่า Evo เนี่ย เข้ามือมากเลย Evo หรือว่า Mitsu ถ้ายุคนั้นก็จะมีอะไรมิตซูโคใช่ไหม กาแลน อะไรแบบนี้นะมิตซูแชมป์โอ้โหยุคนู้นเลย แลนเซอร์ตัวแรกๆอ่ะที่ถังไอตัวถังเป็นเหลี่ยมๆอ่ะ โอ้โห โน่นเลยครับ รู้สึกใช้ดีมาก แล้วก็ติดใจเลยทีนี้ใช้แต่มิตซูมา หลังๆก็เริ่มอ่านภาษาอังกฤษได้แล้ว นี่ผมอยู่ป.4 ป.5 นะผมก็เริ่มอ่านได้แล้ว คือเห็นโลโก้มิตซูบิชิเอ้ย คือเห็นโลโก้มิตซูบิชิอีโวลูชันนี้ก็รู้ละ ตัวมันจะอักขระแบบนี้ เป็นประมาณนี้นะครับ <laughs> เอ้ย พี่ตำรวจจอดตรงนี้เลยละ ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มง่ายขึ้นละ เริ่มจำตัวถัง เริ่มจำหน้าตามันได้ ก็ยุคนั้นนะ เบญจมาศพัชรพงศกุล ทำไมรถฉันมันแปลกๆวะ เสียงเนี่ย น้ำมันเครื่องเปล่าวะ สงสัยต้องตรวจเช็คกันอีกทีแล้วน้ำมันเครื่องเนี่ย จริงอยู่ว่าไฟเตือนน้ำมันเครื่องเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอะไรนะครับแต่ว่ามันก็ควรที่จะดูนะ นั่นแหละพอเราได้เล่นเกมปุ๊บ ยิ่งเกมยุคสมัยใหม่เนี่ย ภาพของ Evolution เนี่ยมันยิ่งชัดเจนมากขึ้น ระบบฟิสิกส์ระบบ อะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับเกมรวมถึงความแตกต่าง ในการขับขี่เนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันจับได้เลยนะว่าไอ้คันนี้คือ Evo จนผ่านมายุคหนึ่งก็เป็น นอกจากเรลลี่แล้วก็จะเป็น Gran Turismo นะโอ้โหชื่นชอบมาก เล่นเป็นบ้าเป็นหลังครับ พัฒนาขึ้นมาหน่อยก็เป็น Play 2ก็ Need for Speed Underground 2แม้ผมจะมีรถหลายคันก็จริงในบรรดาเกมแต่ละเกมเนี่ยแต่ว่าที่แน่ๆเลยหนึ่งเกมเนี่ยมันต้องมี Evo อย่างน้อยหนึ่งคัน แต่ส่วนใหญ่จะมีหนึ่งคันนะ ถ้ามีสองคันก็จะเป็นรถที่มันแตกต่างกันหน่อยอย่างนี้ Evo 9 แล้วก็ Evo 10ถ้ามันมีนะ รู้สึกว่าเขาจะทำทางไม่ใช่รู้สึกแล้วเนี่ยทุบไปแล้วเนี่ยทำทางเท้าทำทางอะไรก็ว่าไป โอ้ รอเด็กๆขึ้นรถก่อน ไปเลยพี่ชาย ระวังเด้อ 4 3 2 1รถผู้ใด เกิดเป็นรถเบนซ์ต้องใจเย็นครับ รถผู้ดีมันก็ต้องดีให้สมรถ รถเบนซ์ใจร้อนมันไม่เหมาะ <laughs> เอาจริงๆมันก็ทุกคันนะ พี่รัตนี่หว่า พี่รัตนาสารคาม วุ่นวุ่นวุ่นตามไปครับตามไป ตามตูดเบนซ์ไป4 3 2 1รถตู้ เรื่องราวอีโวมันก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่เป็นประวัติผมนิดๆหน่อยๆเรื่องของการชื่นชอบ แต่จริงๆมันก็เป็นรถที่ผม ทวินหาอยู่ในชีวิตอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะขอเป็นแลนเซอร์ เซเดียก็ได้ท้ายเบนซ์ก็ได้ ถ้าจะให้ดีหน่อยก็ขอเป็น EX เลย ถ้าจะให้โคตรดีเลยก็ต้องเป็น Evo แท้ไปเลยนะครับ Evo แท้ตอนนี้ก็โอ้โห แม่งแพงกว่ารถป้ายแดงสักคันหนึ่งเลยในยุคเนี้ย ผมเห็น Evo 6.5 ทอมมี่นะทอมมี่มากิเน่นน่ะ 2.5 ล้านนะครับตีไป2.6 ล้านแล้วกัน มือสองหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ไม่ใช่มือหนึ่งแน่นอนนะครับ ก็โอ้โห โดดกระจุยกระจายเลย มันทำแค่เท่าไหร่อ่ะ 2,000 คันในโลกนี้ใช่ไหม นะ ก็สุดดีครับ ถ้าเรามีเราก็เป็นหนึ่งใน 2,000 คันที่จอดอยู่กับเรานะสมมุติถ้าเกิดเรามี นี่ก็เป็นเรื่องเล่าบนหลังรถนะมาโม้มาอะไรให้ฟัง พูดสเปสปะ ตอนนี้ผมก็ต้องหาที่จอดรถ ยังไม่เห็นในสายตาเลย <laughs> โอเคได้หนึ่งนะ ได้สอง ได้สอง ข้างในมีแต่ยาก เดี๋ยวคันนี้ไม่เอา จอดเข็นทับรถผม รับบ่ได้ ตรงนี้มีต้นไม้ ถ้าจะหล่นก็คงจะเป็นกิ่งนี้สองกิ่ง ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคอย่าเลือกเยอะเลย เดี๋ยวคนเข้ามามันจะไม่ได้จอดเอา พรุ่งนี้หวยออกสินะ ภรรยาผมฝันเห็นหวยแล้ว ผมต้องไปซื้อสักหน่อยนะ เขาฝันว่าเขาถูกหวยวะ ไปตรงกับปีเกิดเขาพอดี2542ตอนนี้2566ก็ดูกันครับเดี๋ยวไปหาดูมีหรือเปล่าไม่รู้ ตรงไหนละทีนี้ลืมละ เวลาเข็นรถเนี่ย อุปสรรคมันมีอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม โอ้เจ้าก็ไม่ เหยียบขี้บุหรี่ให้มัน ดับเนื้อเนี่ย <laughs> ถือโทรศัพท์เอ็กไปเลยอ่ะ บุหรี่ ไม่ใครไม่รู้เลยใช่ไหมพวก เขาก็เป็นผู้บ่าวนะเป็นผู้บ่าว ทำงานอยู่นี่แหละเนี่ยโรงแรมใบหยกสกายเนี่ย <laughs> ไม่ได้ประจานนะแต่ก็เจอกันทุกวันแหละ ทุกวันที่มาทำงาน ไม่รู้ดิอาจจะนึกอะไรอยู่ก็ได้นะก็ไม่ว่ากัน เฮ้ยระวังป้ายทะเบียนเขา สวย พ้นได้ไงวะเนี่ย <laughs> เหลือเชื่อเลยวะ ล็อกคอนะพวกโอเค ตะกร้าโดนไหม ขอยกนิดหน่อยนะ โอเคเราก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ว้าว รถนายร้องว่ะพวกสงสัยหิวข้าว ขอโทษทีฉันไม่มีอะไรให้กินนะ ขนาดเงินเติมน้ำมันให้ เจ้า ZX6R คันนี้ ฉันยังขอดกระปุกเอาอยู่นะ ให้ตายสิ โอเค เข็นต่อไป วืนวืน ถ้าผมจะซื้อรถยนต์นะผมจะซื้อรถที่มันสมรรถนะ หน่อยก็ได้ สมรรถนะหน่อยก็ได้ผมจะไม่เอารถพวกอีโคคาร์3 สูบ4 สูบเล็กๆน่ารักประหยัดประหยัดไม่เอาครับ ผมอยากได้สมรรถนะ ใช่ เหมือนที่ผมซื้อ รถ ZX-6R นี่แหละใช้ ผมจะไม่เอารถแบบออโต้เล็กๆน่ารัก นะครับไม่ใช่มันไม่ดีนะ แต่ผมไม่อยากได้ ต่อให้รถเล็กมันจะดีแค่ไหน อย่างเช่นรถ คันนี้แล้วกันนี่อันนี้ฟีลาโน่ อะไรอีกเวฟ คลิก ก็ว่าไปนะ มันไม่ใช่โจทย์ของผมนะครับ ผมอยากได้เจ้านี่ ทั้งสองคันทั้งสองแบบ3 คัน4 คันนี่มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะ ถ้าคนมองในโจทย์รถผม ไอ้นี่ข้อดีกว่ารถเล็กเยอะ แต่ถ้าคนมองในโจทย์รถเล็ก รถเล็กดีกว่ารถผมเยอะ มันก็แล้วแต่จะพันธนานะ ว่าเรา โจทย์แบบไหนที่มันตรงกับเรานั่นเลยนะ ใช่ไหม น้ำมนต์นี่ว่าสวัสดีครับน้ำมนต์ รถเยอะรถเยอะ เฮ้ย สติกเกอร์ติดตรงนี้เหรอ
เนี่ยไม่รู้จะติดตรงไหนครับ
ใช่ครับแต่ผมว่าติดสติกเกอร์ไปก็ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นนะ
เหมือนคาดเพราะว่ารถมันจะน้อยลงใช่ไหมแต่ว่ามันก็
มันก็เท่าเดิมนะ <laughs> เผลอๆเยอะขึ้นด้วย ไม่รู้เขามีแผนอะไร ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะมีแบบรปภ.มานั่งเลยนะแบบเฮ้ยไม่มีสติกเกอร์ห้ามนะอะไรเงี้ย ไม่มีทางเลย <laughs> อ่ะแขวนไว้ก่อนจะลืมไหมเนี่ย ถ้าลืมเขาก็ขี่รถเราไปได้ เพราะว่ามีแค่กุญแจดอกนั้นกับอีกดอกหนึ่งที่บ้านเท่านั้นที่จะสตาร์ทรถคันนี้ได้ณตอนนี้นะ <laughs> แต่ก็เอาเถอะครับ พูดถึง ไอ้สติกเกอร์นี่แล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าติดทำไมนะครับเนี่ยอย่างรถของน้ำมนต์เขา สติกเกอร์เนี่ย ทางโรงแรมใบหยกสกายนี่ ให้พนักงานเอามาแปะซึ่งผมก็ติดนะ แปะไว้ถึงแม้จะไม่ได้บอกว่าแปะเพื่ออะไรแต่ให้เอามาแปะไว้ แต่คำว่าให้เอามาแปะไว้นี่มันเป็นการบ่งบอกว่าเฮ้ยรถคันนี้นะ ของพนักงานนะ เพราะว่ารถที่จะมีสติกเกอร์อย่างเงี้ยอย่างของผมอย่างของน้ำมนต์เนี่ย ที่จะมีสติกเกอร์อย่างนี้ได้มันก็คือรถพนักงาน แล้ว รถพนักงานแล้วยังไงอะ แน่นอนครับผมก็ตีความไปเองในหัวของผมนะว่า เขาอาจจะแบบ คัดแยกนะว่า แบ่งแยกชัดเจนว่ารถคันนี้มีสติกเกอร์ก็คือรถพนักงาน รถที่ไม่มีก็เป็นรถนอกอาจจะเป็นรถลูกค้าหรือผู้มาติดต่อหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่ รถพนักงาน แล้ว มันยังไงอะผมก็คิดไปอีกเลยนะว่า หรือว่าเขาจะคัดรถวะ หรือว่าเขาจะ มีคนมานั่งเฝ้าอย่างที่ผมพูดกับน้ำมนต์ไปว่ามีคนมานั่งเฝ้านะแล้วก็ตรงนี้ ให้พนักงานจอด รถไม่มีสติกเกอร์ห้ามเข้า อะไรเถือกนั้นนะ แต่ก็เอาเถอะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเอาเป็นว่าก็ช่างแม่งครับ ติดไม่รู้ ไม่รู้ติดติดไม่รู้ไม่รู้ติดเพื่ออะไร <laughs> ช่างเถอะนะครับก็เราก็ทำตามกฎระเบียบเข้าไปแหละอยู่ ทำงานกับเขาก็ต้องเล่นไปตามกฎเขา โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับผม